คุณหลินคะ ตอนที่คุณยายรักษาด้วยคีโมหายใจติดขัดกระทันหัน เป็นเพราะว่าแพ้ยาตัวใหม่ ก็เลยทำให้เกิดอาการปอดอักเสบเฉียบพลัน ทางเราจะงดให้ยารักษาตัวนั้นนะคะ
เท่ากับจะเปลี่ยนยาตัวใหม่เหรอคะ
เปล่าค่ะ เราจะหยุดการรักษาคีโมชั่วคราว
ทำไมล่ะคะเป็นเพราะเนื้องอกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้หมอซีทีสแกนให้คุณยายแล้ว พบว่าเนื้องอกไม่ได้เล็กลงเลย เท่ากับคีโมไม่มีผลดีต่อคุณยาย กลับกันขนาดของเนื้องอกกลับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อาการไม่สู้ดีเลยค่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้แม่ไหนบอกว่าให้คีโมแล้วรู้สึกดีขึ้นไง
คุณยายคะ ตอนนี้ในส่วนที่เนื้องอกกระทบ ปัญหาที่ยายเคยเป็นรุนแรงขึ้นใช่ไหมคะ บริเวณการมองเห็นแคบลงใช่ไหมคะ
ใช่ มองไม่เห็นของทั้งหมด
ฮะ
อ่ะ หัวอยู่นิ่งๆนะ ยายแค่ตั้งใจ ดูปากกาของฉัน มองเห็นปากกาไหมคะ
ไม่เห็น
คุณหลินคะ เนื้องอกของแม่คุณกดทับบริเวณประสาทตาแล้ว มีผลต่อการมองเห็น ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ น่าจะตาบอดสนิทภายในหนึ่งเดือน
ฮะ
ทำยังไงดีล่ะคะหมอ
ถ้าเป็นผู้ป่วยธรรมดา หมอจะแนะนำให้ผ่าตัดทันที แต่คุณยายอายุมากแล้ว ถ้าผ่าตัดจะเสี่ยงมากเลย การที่ไม่ผ่าตัดก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน เนื้องอกกระทบต่อการมองเห็นของคุณยายแล้วก็จริง แต่อย่างน้อย ตอนนี้ก็ไม่มีอันตรายถึงชีวิต
ค่ะค่ะก็ได้ก็ได้ไม่ผ่าตัดแล้ว
ไม่ได้ยายขอผ่าตัด
แม่ หมอบอกว่าแม่อายุมากแล้วไม่ควรผ่าตัด
แต่ฉันบอกว่าฉันจะผ่า
เฮ้ยโถ่เอ้ย
คุณยายคะ อายุสูงแล้วผ่าตัดมันเสี่ยงมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงหรอกค่ะ เอาไว้หมอจะปรึกษาผอ.เยี่ยดูว่าเปลี่ยนยารักษาตัวไหนดี
ไม่ได้นะไม่ได้นะคุณหมอยังไงยายก็ขอผ่าตัด หลานของยายอีกสองเดือนก็เรียนจบแล้วยายอยากเห็นเขารับปริญญา ไม่ว่ายังไงยายขอเดิมพันสักครั้งนะคุณหมอ
ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ค่ะคุณหมอช่วยผ่าตัดให้แม่ฉันด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
I wish you well. One day we'll be happy. Happy.